ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบจะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
คือต้องยอมรับเลยนะครับว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิงแล้วจริงๆอะครับ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบมีอิทธิพลไปทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่แนวโรแมนติกนะ แต่มีหลากหลายแนวมาก แล้วคุณภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ จากแหล่งข้อมูลหนึ่ง คือช่อง BanYaiMovie เขาจัดอันดับ 5 สุดยอดซีรีส์เกาหลีตลอดกาลเอาไว้ ก็น่าสนใจนะครับว่า เอ๊ะทำไม 5 เรื่องนี้ถึงแบบได้รับการยกย่องขนาดนั้น ลองมาดูกันว่ามุมมองของช่องนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ การจัดอันดับแบบนี้ก็น่าสนใจดีนะคะ มันทำให้เราเห็นภาพวิวัฒนาการของซีรีส์เกาหลีเหมือนกันนะ จากเรื่องที่เป็นหมุดหมายสำคัญในยุคก่อนๆ มาจนถึงเรื่องที่แบบโห ดังเป็นพลุแตกทั่วโลกในยุคนี้เลย
งั้นเรามาเริ่มที่อันดับ 5 ที่ช่องนี้เขายกมาเลยไหมครับ Guardian The Lonely and Great God หรือที่เรียกกันว่า Goblin ปี 2016 เรื่องนี้เขาบอกว่ามันยกระดับซีรีส์แนวแฟนตาซีโรแมนติกไปอีกขั้นเลยนะ ทั้งภาพ ทั้งบท แล้วก็เพลงประกอบนี่แบบโห เป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยคือนอกจากเรื่องรักข้ามศตวรรษที่มันซิงมากๆแล้วเนี่ย ไอเคมีของนักแสดงโดยเฉพาะที่เขาเรียกกันว่า bromance อะค่ะ ระหว่างกงยูกับอีดงอุก ที่เป็นกอบลินกับยมทูต อันเนี้ยคือแบบมัดใจคนดูได้อยู่หมัดเลยทำให้เรื่องแฟนตาซีมันดูจับต้องได้มากขึ้น แล้วก็เรื่องงานภาพด้วยนะคะ ข้อมูลเขาก็บอกว่าโทนสี การถ่ายภาพมุมกว้างอะไรพวกนี้มันสร้างบรรยากาศที่แบบทั้งยิ่งใหญ่ทั้งเหงาเหงาเศร้าๆ เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
อ่าจริงด้วยครับ ทีนี้อันดับ 4 ที่ช่องเขาพูดถึงคือแดจังกึม หรือ Jewel in the Palace ปี 2003 เรื่องนี้เก่าหน่อย แต่ทางช่องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมของจริงเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ถือเป็นหัวหอกของกระแสฮาลือยุคแรกๆจริง ๆ ทำให้คนทั่วโลกรู้จักวัฒนธรรมเกาหลีโดยเฉพาะอาหารในวัง การแพทย์แผนโบราณ ผ่านเรื่องราวของแดจังกึมที่แบบสู้ชีวิตมาก จากคนทำครัวจนได้เป็นหมอหลวงผู้หญิงคนแรก ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยุคบุกเบิกที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ครับผม ข้ามมายุคใหม่ขึ้นมาหน่อย อันดับ 3 Crash Landing on You ปี 2019 เรื่องนี้ในมุมของ BanYaiMovie เขามองว่าเป็นการเอาสูตรสำเร็จ Kdrama มาปรุงใหม่ได้แบบลงตัวมากๆกับยุคนี้
ใช่ค่ะ คือมันมีครบเลยนะ โรแมนติกคอมเมดี้ ดราม่า แต่จุดที่ทางช่องเขาชี้ชัดๆ คือ การเล่าเรื่องความรักข้ามพรมแดนเกาหลีเหนือใต้อะค่ะ ระหว่างเฮียนบินกับซวนเยจิน มันดูอบอุ่นมาก ดูละมุน แล้วก็มีแก๊งสหายทหารเกาหลีเหนืออีก อันนั้นก็คือขโมยซีนไปเลย สร้างสีสัน สร้างเสียงหัวเราะได้ดีมากๆค่ะ
ใช่ใช่แก๊งนั้นน่ารักมากครับ แล้วก็มาถึงอันดับ 2 ที่แบบโอ้โห คงไม่มีใครไม่รู้จัก Squid Game ปี 2021 อันนี้ข้อมูลเขาชัดเจนเลยว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกจริง ๆ เป็น Pop Culture ไปแล้ว
ทะลุทะลวงทุกกำแพงเลยค่ะ ทั้งภาษาวัฒนธรรม คือพล็อตเรื่องที่เอาเกมเด็กเล่นมาเดิมพันด้วยชีวิตเนี่ย มันสดใหม่มาก แต่เหตุผลที่แหล่งข้อมูลเขายกให้สูงขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความตื่นเต้นนะคะ แต่เป็นการวิพากษ์สังคม เรื่องความเหลื่อมล้ำอะค่ะ ที่ทำได้แบบเจ็บแสบมาก ผ่านงานภาพที่สีสันจัดจ้าน แต่เนื้อหาคือรุนแรงสุดๆ มันสร้าง Impact แรงมาก แล้วก็เปลี่ยนวิธีที่คนมองซีรีส์เกาหลีไปเลยค่ะ
ครับผมมาถึงอันดับหนึ่งที่ทาง BanYaiMovie เขาให้เป็นสุดยอดตลอดกาลคือ Reply 1988 ปี 2015 เรื่องนี้อาจจะไม่ได้แบบโหดังเปรี้ยงปร้างระดับโลกเท่า Squid Game นะ แต่เอ๊ะทำไมถึงได้ที่หนึ่งล่ะครับ อันนี้ผมก็แอบสงสัย
อ๋อ คือเหตุผลที่ทางช่องเขายกมานะคะ คือ เรื่องนี้ได้รับการยอมรับว่ามีบทที่ดีที่สุดตลอดกาลค่ะ เพราะมันไม่ได้เน้นพล็อตอะไรที่หวือหวาเลย แต่ว่ามันไปแตะหัวใจของความเป็นมนุษย์ได้ลึกที่สุด การเล่าเรื่องธรรมดาธรรมดาของเพื่อน 5 คน ครอบครัวของพวกเขาในย่านซังมุนดงปี 1988 ทั้งเรื่องเพื่อน ความรักครั้งแรก ความผูกพันในครอบครัว คือมันจริงใจมากละเอียดมากแล้วก็กินใจคนดูสุดๆ ทำให้เราแบบทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ไปกับตัวละครได้จริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูแล้วการจัดอันดับของ BanYaiMovie นี่ก็ให้คุณค่าที่หลากหลายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มองแค่เรื่องความดังอย่างเดียว
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจจากการดูข้อมูลนี้คือ เราจะเห็นว่าคำว่าสุดยอดในมุมมองของเขาเนี่ยมันมีหลายมิติมาก ตั้งแต่เรื่องที่สร้าง Impact ทางวัฒนธรรมไปทั่วโลก อย่างแดจังกึมหรือ Squid Game เรื่องแฟนตาซีที่งานสร้างอลังการอย่าง Goblin เรื่อง rom-com ที่ผสมสูตรได้กลมกล่อมอย่าง Crash Landing on You ไปจนถึงเรื่องที่เน้นความรู้สึกข้างใน เข้าถึงแก่นความเป็นมนุษย์มากๆ อย่าง Reply 1988 มันสะท้อนเลยค่ะว่าคนทำซีรีส์เกาหลีเขาเก่งมากในการเล่าเรื่องที่ส่งพลังในหลากหลายแนวทางจริง ๆ
ครับ สรุปแล้วจากมุมมองของ BanYaiMovie ที่เราดูกันมาเนี่ย ก็พอจะเห็นภาพว่าซีรีส์เกาหลี 5 เรื่องนี้มันยอดเยี่ยมในมิติที่ต่างกันไปจริง ๆ ทั้งเรื่องไอเดียสร้างสรรค์ วิธีเล่าเรื่อง และก็ผลกระทบต่อวัฒนธรรมที่ส่งออกไป
ใช่ค่ะ และจุดร่วมที่น่าสนใจที่ข้อมูลเขาชี้คือ ความสามารถในการหยิบเอาองค์ประกอบที่เป็นเกาหลีเกาหลีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ประวัติศาสตร์ สังคม หรือแม้แต่เกมเด็กเล่น มาผสมกับการเล่าเรื่องที่เป็นสากล จับประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก มิตรภาพ หรือการวิจารณ์สังคม ที่คนดูทั่วโลกเขาเชื่อมโยงได้ รู้สึกตามได้ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อยอดที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะแล้วอะไรล่ะ คือปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้เกาหลีใต้เขาทำได้ขนาดนี้ที่แบบ สามารถผลิตงานดีๆ คุณภาพสูงออกมาได้เรื่อยๆ หลากหลายแนว แล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งเรตติ้ง ทั้งคำวิจารณ์ทั่วโลกได้สม่ำเสมอขนาดนี้ น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
사랑해 너를 영원히 함께 Forever together 내 삶의 별 언제나 너와.